สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะอาทิตย์ที่วันนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ยลืมดูวันด้วยนะ อันนี้วันที่ 16 เมษายนแล้วนะ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันไหม หลังจากที่วันศุกร์นะครับผมศุกร์ที่ผ่านมานะ อยู่ดีๆก็ทุบลงมานะครับสำหรับราคาทองคำนะ ทุบเหมือนโกรธใครมาเลยนะ ก็ดีเราวางแผนกันเอาไว้แล้วใช่ไหมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันนิดนึงละกันเนาะเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้จะได้เตรียมตัวว่าจะ เข้าทำยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราก็จะมาดูพวกสกุลเงินหรือว่าคู่อื่นๆแล้วกันนะว่ามีข่าวในอาทิตย์นี้มีข่าวคู่ไหนที่น่าสนใจแล้วก็ วางแผนกันยังไงในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตเป็น ตัวของราคาทองคำกันก่อนว่าโอเคตอนนี้หน้าไหนได้เปรียบเสียเปรียบแล้วก็จะมีทิศทางการลงทุนของเรายังไงดีนะครับผมสำหรับ คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันดีกว่านะครับ สำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมานะก็เราได้วางแผนกันแล้วในตอนเช้าเนาะ อยู่ดีๆก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับผม เนี่ย ก็คือราคาทองคำเองเนี่ยในถ้าเราดูจาก time frame ที่ใหญ่กว่า ไอ้ time frame เล็กๆอะไรเงี้ยสัก H4 เนี่ยก็จะเรียกว่า time frame ใหญ่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นใน H4 เนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะ มันก็จะ เกิดอะไรขึ้นเครื่องค้าง เฮ้ย เอาหายไปไหน ผมยังอยู่เนาะปกติดีเนาะ ก็คือ จากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นได้ว่าตัวของ H4 มีลักษณะของการเป็น Classic Divergence เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิธีการ confirm กันนะครับผมว่าเวลาที่เราใช้ confirm เราใช้สัญญาณอะไรที่จะดูว่าเอ้ย เกิดแบบนี้แล้วมันสามารถ ต้องระมัดระวังถ้าเกิดเราจะสวนเทรนหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือเราเห็นใน H4 เนี่ยเขามีตัวของ Classic Divergence นะครับผมเราก็จะประมาณการได้ว่าเฮ้ย H4 อาจจะ มีการทิ้งตัวลงมา Classic Divergence ก็คือเรียกว่า Divergence เนี่ยก็คือเรื่องของความขัดแย้ง นะครับ Divergence คือการขัดแย้ง ขัดแย้งในที่นี้หมายความว่าอะไรนะขัดแย้งในที่นี้หมายความว่าเมื่อราคากับโมเมนตัมขัดแย้งกัน เมื่อตัวของปริมาณราคานะครับกับตัวของโมเมนตัมขัดแย้งกันโมเมนตัมหมายความว่าปริมาณการซื้อขายหรือว่าแรงซื้อขายเนี่ยมันขัดแย้งกันนะครับผมเราก็จะเริ่มโฟกัสแล้วว่าเฮ้ย แสดงว่าแรงซื้อหรือแรงขายเนี่ยเริ่มลดลงแล้วเราจะรอดูสถานการณ์ก่อนเพื่อที่ว่า จะรอให้ตลาดเขาเฉลยก่อนว่าโอเคเขาจะมาใช้บริเวณไหนนะครับแล้วบริเวณไหนที่เป็นจุดได้เปรียบเราก็จะค่อยไปเข้าเทรดบริเวณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าราคาเกิด Classic Divergence Classic Divergence หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผม นี่เราเปิดใน H4 เนาะเอาสัก H1 แล้วกันนะจะได้แบบ ย่อขยายอะไรได้ง่ายๆหน่อยนะครับผม อย่างของผมเนี่ยจริงๆ indicator ไม่ได้มีแค่ RSI อย่างเดียวนะครับผมอาจจะมี indicator อื่นๆบางคนใช้ MACD บางคนใช้ตัวของ ADX บางคนใช้ Stochastic อยู่ที่แต่ละคนถนัดนะครับแต่ว่าตัวที่ผมดูแล้วง่ายที่สุดเนี่ยผมจะใช้ตัวของ RSI นะครับผม ก็ Classic Divergence นะครับผมก็คือตัวเส้นแรกเนี่ยจะ พูดถึงปริมาณราคาเนาะราคาก็มักจะขึ้นมาแบบนี้เนาะ ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ปึ๊บ ตัวของราคาก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เราจะเห็นชัดเจนเลยก็คือตัวของโมเมนตัม โมเมนตัมหรือเราเรียกอย่างผมแหละจะใช้ตัวของที่เรียกว่า RSI เนาะ indicator ของผมก็คือ RSI แบบนี้นะ RSI มันก็จะวิ่งของมันไปเรื่อยๆนะครับผมจนเขาเกิดอะไรบางอย่างขึ้นนะครับผมเราก็จะมาเริ่มโฟกัสเขาว่าเอ้ยเขามีโอกาสที่จะขึ้นที่จะลงมากน้อยแค่ไหนนะครับผม โอกาสของ RSI มันจะเกิดแบบนี้ฮะ RSI มันถ้าจะขึ้นมันก็จะต้องวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ มันก็ควรที่จะวิ่งขึ้นตามเรื่อยๆอย่างนี้ฮะ ใช่ไหมเพื่อ ล้อตามกับตัวของราคาแบบนี้เราก็จะเรียกเขาว่ามัน convergent หรือเรียกว่ามันตามกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ ในกรณีที่อยู่ดีๆนะครับผมเขาอยู่ดีๆก็ยกตัวสูงขึ้นแล้วอีกหัวหนึ่งอ่ะยกตัวต่ำลง แต่ราคาเนี่ยสูงขึ้นแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเราจะเริ่มกลับมาโฟกัสแล้วว่า1ก็คือเขา เริ่มมีการขัดแย้งของราคากับตัวของโมเมนตัมโอเคไหมแต่ใครเข้าใจแล้วพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาหน่อยนะว่าเข้าใจนะครับผมเนี่ยแบบนี้เราก็จะเรียกเขาว่า Classic Divergence หรือว่า Reversal Divergence หรือว่าสัญญาณที่มีโอกาสที่เขาจะกลับตัว นะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแบบที่1นะครับผมแบบเทรนขาขึ้นโอเคปะ นี่มันจะขัดแย้งกันเห็นไหม ราคามันปรับตัวขึ้นแต่ตัวของโมเมนตัมหรือเราเรียกอย่างว่าแรงซื้อเนี่ย คนซื้อน้อยลงแล้วหรืออาจจะเป็นเพราะราคามันแพงแล้วคนก็เลยซื้อน้อยลง ก็ได้นะครับผมมันเป็นเหมือนจิตวิทยานิดนึงที่จะบอกเราว่าเอ้ยให้ระมัดระวังนะจังหวะนี้ต้องระวังแล้วนะครับผมนี่คือแบบที่1ต่อมา ถ้าเกิดสมมติราคากำลังปรับตัวเป็นเทรนขาลง ราคาปรับตัวเป็นเทรนขาลง เหมือนกันนะครับผม ตัวของโมเมนตัมก็ควรที่จะ ลงมาเรื่อยๆก็คือคนเรา ซื้อพอราคามันดีดกลับขึ้นมาคนก็ซื้อลงซื้อลงซื้อหรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะขายเหรอถ้าอย่างแบงก์เขาก็จะขายปล่อยปิดปิดปิดนะครับหรือไม่ก็เทรดเป็นเทรดสวนลงมานะครับเป็นเทรดลงมา ซื้อเป็น put กับ call เนาะ short long กับ short หรือเปล่าlong กับ short นะครับผมอ่ะอย่าง RSI ขาลง นะครับอย่าง RSI ขาลงเป็นยังไง มันก็ควรที่จะต้องลงตามกันมาเรื่อยๆถูกไหม มา ก็จะต้องลงตามกันมาเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับผม ใช่ไหมมันก็ควรที่จะลงตามกันมาเรื่อยๆแบบนี้เราก็จะเห็นได้ว่าอ๋อถ้าอย่างนี้นะ แสดงว่า convergence นะครับก็คือมันก็จะลงตามกันมาเรื่อยๆแต่ในกรณีที่ราคามันเริ่ม อยู่ดีๆก็ลงมาแบบลึกเลยนะแล้วก็อีกอันนึง เริ่มหักหัวกลับแบบเนี้ย โอเค เราก็จะเห็นได้ว่าอ้าวแสดงว่ามันต้องเริ่มมีสัญญาณอะไรบางอย่างแล้ว โอเคไหม นี่ก็จะเป็นสัญญาณการ divergence เห็นไหมมันขัดแย้งกันนะครับตัวของโมเมนตัมเริ่ม กลับตัวขึ้นนะเพราะฉะนั้นตัวของ ราคาเนี่ยมันก็จะเริ่มทำ low ต่ำลงนะครับมันก็จะต่ำลงเพื่อมาเหมือนกับลงมาเอาของ ลงมาให้แบบเอ้ยลงมาถึงตรงนี้แล้วนะจะซื้อไหมอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นจิตวิทยาอีกรูปแบบหนึ่งนะที่เราเอาไว้ใช้ประกอบกับการตัดสินใจของเรานะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือรูปแบบของราคากับโมเมนตัมที่มันขัดแย้งกันมีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับผมเพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็นแบบขาขึ้นนะครับแล้วก็จะกำลังจะเปลี่ยนตัวเป็นขาลงส่วนอันนี้ก็เป็นขาลงที่กำลังจะเปลี่ยนตัวเป็นขาขึ้นเวลาที่เราดูเราก็จะดูแยกตาม time frame ไปอย่าง time frame เล็กเราจะไม่ได้เอาไว้ใช้ในการเทรด time frame เล็กเราจะเอาไว้ใช้ในการดูการ confirm โอเคไหมอย่างเช่นใน time frame 5 นาที M15 เราก็จะเห็นได้ว่าเอ้ยเวลามันเกิดตรงนี้นะมันจะเป็นการเหมือนเราจะเช็คว่ามันมีโอกาสนะที่จะกลับตัวแหละ โอเคไหมแต่ยังถือยาวไม่ได้นะเพราะยังไม่ได้อยู่ในเพราะมันยังเป็นใน time frame เล็กเราก็จะให้ความสำคัญกับมันน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดมันเกิดใน time frame ใหญ่อย่างเช่นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราไปเห็นแบบเนี้ย ใน H4 เราก็เลยต้องสันนิษฐานนิดนึงว่าเราจะต้องรอก่อนเพราะว่าเขามีโอกาสทิ้งดิ่งเหมือนกันนะครับผมแล้ววันศุกร์ที่ผ่านมาเขาก็ทิ้งดิ่งลงมาจริงๆนะครับผมตัวของราคาทองคำ นะเนี่ยเขาก็ทิ้งดิ่งลงมาจริงๆนะครับผมมาเพราะฉะนั้นโซนใน H4 เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าอ๋อเขาก็ยังมีอีกหลายโซนที่รอเขาได้นะ แต่จุดไหนล่ะที่เป็นจุดสำคัญเราก็มาดูกันนะครับผม พอราคาเขามาถึงในโซนและเรียบร้อยนะ พอราคาเข้ามาถึงในโซนที่เรารอเนี่ยเราก็ต้องรออะไรบางอย่างก่อนนะครับผมไม่ใช่ไปกดเลยตั้งแต่ช็อตแรกราคามาแตะปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ยเข้าเลยนะครับผมไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น เราก็เลยจะมีโอกาสที่เราจะ เสียโอกาสไปนะครับผมเนี่ยเห็นไหมพอ ใครที่เข้าตั้งแต่ช็อตนี้เลยเนี่ยกดปุ๊บเนี่ยก็จะโดนลากลงมาตั้งแต่ ตรงนี้นะยันข้างล่างเลยนะสำหรับใครที่ไม่ตั้ง SL นะก็จะอาการหนักอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการเทรดทุกครั้งเนี่ยการตั้ง SL การตั้ง TP เนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับผมต่อมา พอเราเห็นแบบนี้แล้วเราจะวางแผนยังไงต่อนะครับผมเราก็มาดูก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็น strong low ใน H4 นะครับผมเนี่ย อันนี้เป็น Classic Divergence ใน H1 นะครับผมก่อนหน้านี้เรามีการวางแผนกันเนาะเราก็จะเห็นได้ว่าโอเคอันเดี๋ยวเราลองดูที่ Classic Divergence หน้าตายังไง นี่เห็นไหม เหมือนกับที่เราวาดเมื่อกี้ใช่ไหมก็คือราคาทิ่มตัวต่ำลงใช่ปะแต่ตัวของโมเมนตัมนั้นปรับตัวสูงขึ้นเห็นไหม เราก็จะเห็นได้ว่าจุดๆนี้มี Classic Divergence ใน H1 อ่ะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นแต่ว่าเทรดใหญ่ของเราอยู่ใน H4 เพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วเขาสามารถทำ new high ได้ เราก็เลยยังมองว่าเราจะเล่นจุดนี้ จนกว่า ฟังดีๆนะ จนกว่าเขาจะหลุด swing low ของ 1980 ลงมานะครับ เพราะฉะนั้น เรายัง buy อยู่นะ <laughs> เรายังต้องหาจังหวะในการเทรด buy ขึ้นไปอยู่นะครับผม จนกว่าเขาจะหลุด low 1980 อ่ะ อันนี้คือแผนที่1นะครับผม เพราะฉะนั้นถามแล้วตอนนี้รออะไรอยู่นะ ก็คืออย่างวันศุกร์ใครที่เข้าตั้งแต่short 1993 เนี่ย ก็จะน่าจะปิดทำกำไรไปแล้วนะ ที่ประมาณ 2,006 นะ แต่ราคายังมีโอกาสกลับขึ้นไปถึงราคา 2018 นะครับผม เพราะฉะนั้น อ่ะ นี่คือรูปแบบของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้แหละเราจะวางแผนกันยังไง อ่ะ เราก็มาเช็คก่อนว่าเขาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้ 1 ก็คือเขาเกิด BOS ใน time frame H4 อ่ะ แบบนี้นะ แต่เขามี DI ด้วยนะครับ เขามี Classic Divergence ส่งลงมา เพราะฉะนั้นเราก็จะมองได้ว่าโอเค 1 ก็คือถ้าเขายังไม่ หลุด low เนี้ย 1980 เนี่ย เราก็ยังจะ buy ต่อไป นะครับ เราก็ยังจะต้อง buy ต่อไป แต่เราอาจจะต้องรอสัญญาณ confirm นิดนึง อย่างตอนนี้ตัวที่ confirm ของเขาเนี่ยว่าเขาจะขึ้นนะ ก็มีนะครับผมก็คือ 1 ก็คือมี PA ตัวนี้เราจะเรียกเขาว่า bullish engulfing ใน time frame H1 นะครับผมเราจะเห็น bullish engulfing เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารอก็คือเราอาจจะต้องรอให้เขากลับมา test ในโซนอีกทีหนึ่ง หรืออาจจะกลับมา test ใกล้ๆ กับจุดที่เขาราคาดันราคาขึ้นไป เนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปก็ได้นะครับผมราคาก็ยังมีโอกาสเนาะซึ่งราคาที่เป็นไปได้ ถ้าเขาไม่หลุด low นี้เขาควรที่จะทำ new high นะครับผมเพราะฉะนั้นจุดถือยาวก็คือตรงนี้แหละ ถ้าไปต่อก็จะไปตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาเก็บโซนตรงนี้ก็ได้ 2,030 นะครับผมก็ประมาณ 3,000 จุดอะไรเงี้ยก็ได้อยู่นะหรือต่อมา ทิ้งดิ่งนะครับผมราคาไปไม่ไหวนะครับไปต่อไม่ไหวแล้ว ราคาก็จะหลุดลงมาแบบนี้นะแล้วก็ทุบลงมา ไปอย่างหลุดตรงนี้ลงมาเราก็หาจังหวะในการ sell ต่อนะครับผมเพื่อ แล้วมาปิดโซน demand ตรงนี้น่าจะเป็น demand ใน time frame day นะ 1960 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูใน time frame day กัน Time Frame Day ตอนนี้นะครับผมวันศุกร์ปิดเป็นแท่ง bearish อ่ะนี่เป็น bearish engulfing นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ยังมองว่าโอเค ราคาเกิด classic divergence ใน H4 เกิด bearish engulfing ใน time frame day เพราะฉะนั้นหน้า supply เริ่มเข้ามามีผลต่อการเทรดแล้วแหละ แล้วเราก็ดูไว้ก่อนนะว่า time frame day strong low ของเขาว่าอยู่ที่ไหนนะครับ อย่างใน day strong low ของเขาอะที่เห็นชัดๆนะเห็นไหม time frame day เราจะเห็นได้ว่าราคามีการดีดตัวขึ้นมาเยอะเลยนะ อ่ะเขาดีดตัวขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ time frame day นะเขาดีดตัวแบบนี้เลยนะครับ high low แล้วก็ยกแบบนี้เลย เปี้ยงขึ้นมาเลย ชนะ high ก่อนหน้าด้วย แต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขายังไม่ได้ย่อนะครับผม time frame day เขายังไม่ได้ย่อนะ เพราะฉะนั้นเขายังมีโอกาสย่อได้นะครับเนี่ย rally base rally ตรงนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสที่เขาจะลงมาใช้โซนของ time frame day นะ ก็คือมาใช้ rally base rally ตรงนี้แล้วก็ดันตัวขึ้นต่อ แบบนี้ก็ยังได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าโอเค รูปแบบของการเข้าทำของเราต้องมีหลายรูปแบบนิดนึงนะ จากใน time frame day เราจะเห็นได้ว่าโอเคเขามีโอกาสลงมาตรงนี้ เราก็ยังมอง buy อยู่เหมือนเดิมนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งโซนการเล่นของเราไปทีละ step โอเคปะเพราะฉะนั้น step ที่ 1 ก็คือ ตอนนี้ยังเป็นเทรนขาขึ้นแอบอยู่ในกรอบนะครับผมกรอบเป็นแบบนี้ เราก็วาด speed line ขึ้นมา เอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสมาพูดถึงเรื่องของ speed line นะครับอ่ะ speed line ตัวนี้เป็น speed line ใน time frame H4 นะครับผมว่า เป็นเหมือนจุดประคองเทรนของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้ 1934 นะครับผมแล้วก็ดันดันตัวขึ้นมาแบบนี้ เออ น่าจะแบบนี้แหละ เพราะว่า H strong low มีการเปลี่ยนเนาะอยู่ตรงนี้ อ่ะ เราก็จะเห็นนะว่า อ๋อ ตอนนี้เขาอยู่ในลู่วิ่งของเขาในช็อตตรงนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นขึ้นอีกทีก็ยังได้ หรือจะหลุดลู่วิ่งลงมาโซนบริเวณ rally base rally ตรงนี้ที่บริเวณ 1,900 นิดเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับผม แล้วก็ถ้าหลุดตรงนี้ก็ยังลงไปได้อีกนะ ต้องบอกก่อนก็ยังลงไปได้อีกนะ เนี่ย เพราะว่าเขามาแค่ 1,800เขาก็ยกตัวขึ้นนะครับ โซนตรงนี้ยังโอ้โหมีอีกตึมนะสำหรับรูปแบบการเล่นนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเล่นตามเทรนไปก่อน เทรนยังเป็นเทรนขาขึ้น ยังไม่หลุด swing low ใน H4 เพราะฉะนั้นเราก็ยังมอง buy ไปก่อนนะครับผม แต่ใครที่เริ่มท้อใจอย่าเพิ่งท้อใจนะครับผม เราต้องฝึกหนึ่งเรื่องของสภาพจิตใจนะครับผมฝึกเรื่องของอารมณ์ บางคนแบบโหเห็นอารมณ์ไม่ได้เลยนะ ก็คือ จะเอาอย่างเดียวนะไม่ได้นะครับผมแล้วก็พออารมณ์มันไม่ได้อะ ความอยากมันจะเกิดขึ้นนะครับผมอยากกด เหลือเกินนะแต่ว่ามันไม่มีอะไรให้กดนะเนี่ยอย่างจุดๆนี้เดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูกันนะ อ่ะ ตรงนี้นะครับผมราคานี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ผมอะ SL ไป1แผนเหมือนกันนะเพราะว่าผมเข้าเทรดตรง แถวๆนี้แหละผมว่าผมเห็น confirm นะ น่าจะโซนบริเวณประมาณตรงแถวๆนี้ นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะอันนี้ time frame H1 นะครับผมแต่ว่าราคาโดนส่งลงมาจาก supply ใน H4 มันก็เลยแรงกว่า time frame เล็กๆจะรับได้นะแล้วก็เลยลงมาหาเนี่ยจุดที่เรารออยู่ในโซนสุดท้ายนะครับผมที่มี liquidity ด้วยนะมีตัวของ fake out หลอกเราอยู่ นะครับผมมันก็เลยลงมาถึงโซนนี้เลยนะโซนที่ตีกันเอาไว้เมื่อวันศุกร์นะครับผมแล้วก็ราคามีการเด้งขึ้นมานะ ต่อมาเราแค่เช็คก่อนนะว่าเด้งขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ยังเด้งไม่เยอะนะครับผมยังเด้งไม่เยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแตะ2012แตะ2013ได้แสดงว่า เขามีแรงนะที่จะไปต่อได้นะแต่ถ้ายังไม่ถึงนะก็อาจจะทุบลงไปต่อได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแผนที่1ก็คือถ้ายังไม่หลุด1980ผมยังมองว่าเขายังขึ้นต่อได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นโอกาสก็คือ ให้เขาเริ่มมีแรงดิดกลับไปก่อน นิดนึงอย่างน้อยๆต้องถึง2010 2013เนี่ยแล้วลงมาอีกทีหนึ่งรอเขาอาจจะมี Classic Divergence อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย ใน time frame เล็กๆสัก M30 M15 อะไรเงี้ยนะเราค่อยกดเข้าเทรดก็ได้นะแล้วเราก็ค่อยถือไปปิดนู่นเลยข้างบนได้อยู่นะครับแต่ถ้าไม่ถึง แนะนำว่าให้รอดูทรงกันต่อไปนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อน เอาทรงวันจันทร์ก่อนก็ได้นะให้เขา ให้ชัดก่อนก็ได้นะครับให้เขาแบบปรับตัวแบบเนี้ย ปึ๊บลงมาชนะ อันนี้ก่อนก็ได้นะเราก็ค่อยหาจังหวะ เก็บขึ้นไปเหมือนตรงนี้ครับ เนี่ยเหมือนชุดเนี้ย ก็ได้นะ ถ้าเราเห็นนะเราก็จะเห็นได้ว่าชุดนี้ คล้ายๆนะเหมือนหน้าตาเราเคยเห็นมาจากไหนมันจะคล้ายๆชุดนี้นะครับผม เนี่ย เข้าแบบนี้ก็ได้นะจังหวะเข้ามีได้หลายจังหวะแต่ว่าเราแค่หาจังหวะที่มันเป็นจังหวะที่เราสามารถทำกำไรได้จริงๆนะครับแล้วเราค่อยเข้าก็ได้นะไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะเพราะฉะนั้นมุมมองยังมองว่าขาขึ้นได้เปรียบอยู่ครับผมยังไม่ได้เสียอะไรทั้งนั้นนะครับสำหรับตัวของราคาทองคำเราแค่หาจังหวะในการเข้าทำเฉยๆนะ ถ้าเกิดย่อลงมาใน time frame เล็กลงอย่าง M30 M15 นี่ผมเห็นแท่ง reject แท่งนี้แล้วผมเข้าไปนะครับผม ตรงนี้นะแต่ ไม่มีอะไรช่วยเราได้เลยนะครับเพราะว่าวันนั้น วันศุกร์นี่เขาโหดร้ายกับเราจริงๆนะแผนเดียวผมโดนไปแผนเดียวนะครับผมเนี่ยก็เข้าตรงนี้นะครับกลับมา test นะแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปแล้วแหละ ดีดตัวขึ้นไปแล้วแหละ แต่ว่าไปต่อไม่ไหวนะครับผมดีดไปแล้ว 600 จุดเนาะไปต่อไม่ไหวเนาะแล้วก็ ลูดลงมานะครับผม ลูดลงมาก็มาโซนนี้โซนนี้มีอะไรเกิดขึ้นนะ ดู M15 ก่อนมีอะไรเกิดขึ้นไหม M15 ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ Time Frame เล็กกว่านั้นมีสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นครับ ใน Time Frame M5 นะครับผมราคาเกิด Classic Divergence เกิดขึ้นนะฮะ เห็นไหม นี่ ใน Time Frame M5 นะครับ เกิด Classic Divergence เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าราคาเลยมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปก่อนสักระยะสั้นๆนะครับผม ถ้ากลับมาเราค่อย test ในการ test buy ขึ้นไปนะ แผนก็ยังเป็นแผนเดิม เพราะฉะนั้นเราแค่หาจังหวะในการเข้าทำให้มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุด นะครับสำหรับราคาปัจจุบันนะนี่เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีเนี่ยราคา เห็นไหม เป๊ะเลยเห็นไหมแล้วก็ปึ้งขึ้นไปเห็นไหมเพราะฉะนั้นโอกาสในการเข้าทำก็รอเขา test แล้วก็ไปอย่างเงี้ยครับวันจันทร์เนาะ หรือจะรอให้เขาไปก่อนก็ได้ชนะ high นี้นะเราก็ค่อยตามไปอีกทีหนึ่งก็ได้เนี่ยเราก็ลงมา test อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมจริงๆรูปแบบการ test มีหลายแบบ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสเรามาพูดคุยกันก็ได้นะว่าpattern แบบนี้มันเรียกว่าอะไรแล้วเขามีโอกาสเกิดหน้าแบบไหนได้บ้างอะไรแบบนี้ถ้าตอนนี้นะครับผมยังมองว่า 1ก็คือ time frame ใหญ่หน้า buy ยังไม่ได้เสียเปรียบอะไรโอเคปะเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสขึ้นต่อได้ แต่ถ้าเราย่อลงมาใน time frame เล็กลงอย่างเช่น H1 H1 เราจะเห็นว่าเขาเสียจุดประคองเทรนไปนะครับผม อ่ะต้องถามว่าถ้าเราอิงจาก time frame เล็ก เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ H1 เขาเสียจุดประคองเทรนไปแต่ H4 มันก็ใหญ่กว่า H1 ไง มันก็ครอบไว้อีกทีหนึ่งถ้าเทรดระยะสั้นก็ยังมองว่าโอเค บางคนบอกว่า เอ้ยไม่นะ หน้า sell ได้เปรียบมันยังไม่ได้ใช้เลยเห็นไหมโซน supply เต็มไปหมดเลยนะครับ 33 20เนี่ยก็คือก็ยังมีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ไปแบบนี้ต่อได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้จนกว่าเขาจะมีแรง ชัดเจนเนี่ย ต้องรอเขาฟอร์มตัวนิดนึงนะครับผมอย่างเช่น ตอนนี้มันอยู่ในโซนของ time frame H4 เนอะต้องให้เวลาเขาในการฟอร์มตัวนิดนึง อาจจะวันจันทร์อาจจะมีการ sideway นิดนึงนะครับผมอาจจะมีลงมาหรืออาจจะขึ้นไปเพื่อให้เขาฟอร์มตัวหน่อย วันจันทร์ช่วงเย็นเราน่าจะได้ดูกันว่าเขาเกิดหน้าไหนขึ้นมานะ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าเทรนหลักยังไงก็ยัง strong low H4 ยังไม่เสียนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้หน้า buy ยังได้เปรียบมากกว่าหน้า sell ต้องบอกแบบนี้นะ อาจจะแค่ลงมากิน SL พวกเรานะแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปวันจันทร์ก็ได้นะ เพราะฉะนั้น หลักๆวันนี้ก็จะเห็นได้ว่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของราคาทองคำยังมองว่า โซนนี้แหละได้เปรียบอยู่นะแต่ว่าให้เขาฟอร์มตัวสักนิดหนึ่งก่อนนะถ้าถามว่าเทรดระยะสั้นก็ยังมองว่าน่า sell trade ได้แต่ต้องรอ confirm นะเพราะว่า เขาลงมาแบบเนี้ยก็เขาก็กลับขึ้นไปแบบนี้ได้เหมือนกันทีเดียวได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ วิกฤตเศรษฐกิจนี้ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับผมทั้งเดี๋ยวธนาคารล้มเดี๋ยวปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเดี๋ยว โหมีหลายรูปแบบมากนะครับผมตอนนี้ก็เลย นักลงทุนเขาก็จับตาดูแหละเนี่ยถ้าเห็นนะก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคไม่ได้มีรายย่อยเล่นเยอะนะครับผมโซนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรายใหญ่เล่นนะในช่วงของตลาดนี้นะเห็นไหมมีแต่แท่ง imbalance ทั้งนั้นเลยนะก็คือเป็นออเดอร์ที่แบบออเดอร์เยอะๆที่เขาเล่นอ่ะ10 ล้านหลอตอย่างเงี้ยกดทีนึงเรากดกันกี่หลอตเองนะครับผมเราจะไปสู้เขา เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ ให้เขาได้ matching นะครับผมมันก็เลยกลายเป็นอ๋อเข้าใจได้ว่าช่วงนี้รายใหญ่เขาก็ต้องการทำกำไรเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆใจเย็นๆเรารอ confirm แล้วตามรายใหญ่เข้าไปนะครับผมอย่าไปสวนรายใหญ่มันก็จะทำให้จิตใจเรา สบายใจมากขึ้นนะสำหรับตอนนี้นะครับผมก็มุมมองยังมองเหมือนเดิมยังมองว่าขาขึ้นยังได้เปรียบอยู่แต่ว่า เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตคู่เงินนะถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรอัปเดตพรุ่งนี้เรามาเสริมกันตอนเช้าอีกทีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนละกันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ ฟังเราผ่าน Channel YouTube นะครับผมก็สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับ